ลาบกันครับ ก้อยก้อยลาบ สับเรียบร้อยใส่เลือดเรียบร้อยแล้วครับใส่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ปรุงอย่างเดียวครับ ดีครับ ใส่ลงไป นี่ครับ พริกครับเดี๋ยวพริกก็ลงกัน เดี๋ยวพริกเข้าตา นะ พริกครับ หน่อยพดอ่ะใส่หมดไปเลยครับดำ ข้าวขวา ตามใจชอบเลยครับ หอมหอม อืม เกลือ ใส่ลายบ่ได้เกลือเดี๋ยวเค็ม นี่ครับ ใส่ทิชชู่ ใส่ลงไปตามใจชอบ ง่ายๆครับสูตรง่ายๆนี่ครับน้ำปลาเหยาะไปอย่าเหยาะหลาย เรียบร้อย คน วิธีทรงวิธีสับก็บ่ต้องคือบ่ต้องบอกดอกนะครับคือสิรู้อยู่ นี่ครับ ก้อยเนื้องัว ร้อยหนึ่งครับซื้ออยู่ตลาดนี่ร้อยหนึ่ง เนื้ออย่างเดียวเลยครับบ่เอา บ่เอาตับบ่เอาผ้าขี้ริ้วบ่เอาเครื่องในเอาแต่เลือดมาหน่อยหนึ่งมาใส่ ให้มันข้น ครับพอมีสีสัน นะ ซิมครับที่นี่ ซิมก่อนครับค่อยใส่ผัก ครับซิมครับ ขาดเหลือปรุงตามใจชอบซิมอีกรอบ อืม สำหรับผมว่าโอเคหรอก หอม ใส่หอมใส่แต่หอมบัวเลยครับ ครับเรียบ นี่ครับคนครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับคนที่กินดิบนะครับสำนีตักใส่จานเสิร์ฟเรียบร้อยได้เลยนะครับแต่ว่าผมซื้อมะขั่วครับไปที่นี่ครับ นี่ครับ เป็นนะครับซื้อมะขั่วด้วยครับ เดี๋ยวครับจัดสถานที่ก่อน นะ จัดสถานที่ก่อนครับ บ่สันทัดกินดิบได้ครับ อันนี้ก้อยเนาะครับไปที่นี่ เราก็ให้มาเฮ็ดเป็นก้อยขั่วครับไปที่นี่ ใส่หมดเลย ครับ บ่ต้องใส่นงใส่น้ำครับมันสินั่น อ่าขั่วไปสักพักนะครับให้มันสุกนะครับ สุกตอนใดก็พักตอนนั้น ครับข้าวเหนียวนึ่งไว้ร้อนๆกินกับ ข้าวเหนียว ครับผักก็ซื้อมาเรียบร้อย ออกกะมาเลยครับไม่ใช่กิน พอดีลูกชายหยุดเรียน บ่แม่นหยุดแล้วครับเขาสอบไปสอบมื้ออื่น อืมให้มันแห้งๆจั่งซี้ล่ะครับ ใกล้แล้ว บังไปหนูเออ อืมนี่ครับ อืม ฉ่ำๆเลยครับที่นี่ครับ ง่ายๆเฮ็ดกินง่ายๆ สุกแล้วครับอันนี้ ปิดแก๊สครับปิดแก๊สสุกแล้ว อ่าโรยหน้าด้วยหอม จัดไว้ ป๊าบนี่นะครับ ผัดไปหน่อยนึง ตักใส่จานครับไปทีนี้ครับ นี่ครับ อ้าวพริกครับ ซิมกันนะครับไปที่นี่ รสชาติมันคือเก่ามันสิออกเค็มบ่ครับ ซิมกัน โอเคครับ ก็ได้